ปิดตาก่อนนะ โอเคปิดตาไว้ โอเคเปิดตาได้ พี่ปิดตานะ คำว่าอะไร ก่อนที่จะไปเริ่มเกมแรกฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยครับผม
เมื่อเช้ากินข้าวกับอะไร
ก๋วยเตี๋ยวทานก๋วยเตี๋ยววันนี้ยังไม่ได้ทานข้าวเลย
ชอบกินอะไรเป็นพิเศษไหม
ก๋วยเตี๋ยวชอบมากชอบฟังเพลงอะไร
ชอบทุกเพลง
น้องว่าตัวเองร้องเพลงเพราะไหม
เวลาว่างชอบทำอะไร
แล้วก็ทำอาหารชอบทำอาหารด้วย
ชอบทำเมนูอะไร
แกงใต้อ่ะพวกแกงใต้แล้วน้องคิดว่าถ้าเหมือนเราทำกับข้าวไปด้วยแล้วร้องเพลงไปด้วยอ่ะมันจะผิดไหม
No
แล้วน้องเคยทำอาหารพูด
เคย
เคยทำอะไร
สุกี้
ซุกี้แล้วตอนทำแบบ มีความสุขไหม
มี
<laughs> มีอะไรอะมี
มีความสุข
เหรอแล้วแบบว่า แบบอะไรวะตอนทำเหมือนพี่ไหมร้องเพลงไปด้วยอย่างเงี้ยมีตอนที่มีความสุขอะ
ไม่
ไม่อะไร
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ น้องร้องเพลงฝรั่งได้ไหม
No
เหรอแล้วร้องเพลงอะไรได้บ้างอะนอกจากฝนตกไหมร้องเพลงอะไรได้อีก
หนูชอบแค่ฟังเพลงนั้นแต่หนูไม่ได้ยินว่าร้องเพลงหนูชอบแค่ฟังเพลงนั้นแต่หนูไม่ได้ยินว่าร้องเพลงร้องเพลง
ได้ ตู้ตู้ตู้
ให้หนูเดา
อ่ะครับว่า
ร้อง
น้องรู้อยู่แล้วปะ
ไม่รู้หนูชอบแค่ฟังเพลงนั้นแต่หนูไม่ได้ยินว่าร้องเพลงร้องเพลง
ไม่รู้เหรอแต่พี่คิดว่าน้องรู้นะแบบว่าเฮ้ยไม่เห็นเดี๋ยวพูดสักทีวะ คำของน้องเหรอคำว่ากะเพราเหรอ
ไม่
คำว่าอะไร กิน อ๋อ
ใช่